ครูเรียกมาเฉพาะคนที่เกี่ยวข้อง เธอไม่เกี่ยวออกไปได้อายัน
ผมเกี่ยวสิครับอาจารย์ อาจารย์จำสร้อยเส้นนี้ได้ไหมครับ มันเป็นสร้อยของน้าชายผม ผมเป็นหลานชายของอาจารย์ดีกา
เธอจะมาบอกครูทำไม
อาจารย์รู้ไหมครับว่าตอนนี้เขาเป็นไงบ้าง อาจารย์รู้ไหมครับ
น้ามันก็ย้ายไปโรงเรียนคู่แข่งไง
น้ากูฆ่าตัวตาย น้ากูฆ่าตัวตายเพราะอาจารย์ของมึงไง อาจารย์ยังจำสมุดบันทึกเล่มนั้นได้ใช่ไหมครับ อาจารย์ฆ่าน้าผม เหมือนที่อาจารย์กำลังทำกับอักกับอาจารย์สนิใช่ไหมครับ อาจารย์ทำทำไมครับ อาจารย์ฆ่าน้าผมทำไมอะ
ไม่มีใครฆ่าคนรักของตัวเองได้หรอกนะอายัน ฉันขอโทษนะคะอาจารย์
ตอนที่อาจารย์ดีกามาบรรจุที่นี่ใหม่ๆ ตอนนั้นเริ่มมีดราม่าอาจารย์ฝ่ายปกครองต่างลาออก
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ยังไงผมก็ขอฝากตัวด้วยนะครับ
ทางโรงเรียนก็เลยให้อาจารย์ใหม่ทุกคน มาเป็นผู้ช่วยฝ่ายปกครอง นี่เป็นคู่มืออาจารย์ฝ่ายปกครอง เอาไปดูนะ
ขอบคุณครับ
ครูกับอาจารย์นิกาก็แอบคบกันลับๆ และคิดที่จะแต่งงานกันเงียบๆย้ายเขาอยู่บ้านใหม่ด้วยกัน
เราไม่เอาตรงกลางเราเอาด้านซ้ายสุดผมว่านี่แหละกำลังดีเนี่ย
แล้วถ้าหลังโน้นล่ะ
หลังไหนหลังนู้นอะ
หลังเมื่อกี้อะ
พี่ล้อผมเล่นมะเนี่ย
พี่รู้นะ ว่าเรื่องระหว่างเราเนี่ย มันยาก แต่พี่สัญญานะ พี่จะทำให้ดีที่สุด
เดี๋ยวผมชูแหวนก่อนเดี๋ยวครับ1 2 3
พวกเธอทำบ้าอะไรในโรงเรียนของฉัน
ครูเกรงใจ ท่านผอ.มาก
พวกเธอเป็นครู ก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับนักเรียนสิ
แล้วการที่เราสองคนรักกันมันเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีตรงไหนอะครับ
พวกเธอจะไปทำระยำตำบอนที่ไหนก็ได้ แต่ไม่ใช่ที่สุพโล
ท่านผอ.ครับ ขอโอกาสให้พวกเราอีกครั้งได้ไหมครับ
เธอมีโอกาสเสมอนะ ฟังฉัน แต่เธอจะต้องยืนอยู่ข้างโรงเรียนเรา
ครูใช้เส้นสายทุกอย่าง เพื่อทำการย้ายอาจารย์ฎีกาไปโรงเรียนพระรถ
นาดีรออาจารย์อยู่ที่พรต ส่วนอาจารย์ก็เลือกที่จะอยู่สุภโล
หลังจากนั้น ครูกับดีก็ยังคบกันอยู่ จนเขาเข้าไปรับการบำบัดอาการ ซึมเศร้า แล้วเขาก็เริ่มเขียนบันทึกพวกนั้น ครูไม่อยากให้คนอื่นเขารู้ และฉีกหน้าพวกนั้นออกไป ครูไม่คิดว่าการที่ครูทำแบบนั้นเนี่ย มันจะทำให้ฎีกาตัดสินใจแบบนั้น
อาจารย์ชาดกครับ กฎและระบบบ้าๆพวกนั้นอะ มันทำลายเราได้มากขนาดนี้เลยเหรอครับ
เออกูกลับก่อนนะ แม่กูมารับแล้วอะ
ไอ้ถั่ว มึงไม่คิดจะอยู่เคลียร์กูก่อนเหรอ
ในหนังสืบสวนอะ ตอนสุดท้ายตัวร้ายจะสารภาพกับทุกคน มึงไม่คิดจะพูดอะไรหน่อยเหรอ ไอ้แอ๊กหลุมสุริยคาต
มึงอย่ากล่าวหากูมั่วๆอย่างนี้นะเว้ย
มึงก็รอฟังมันดิ
กูคือแอคโซเรียค่าจริงๆ
แล้วมึงก็เป็นคนทำป้ายผ้าขู่พวกแก๊งโลกไม่ลืม โพสทวิตเตอร์ขู่พวกที่มาประท้วง แล้วก็เผาคุณนะใช่ปะ มึงทำแบบนี้ทำไมวะไอ้ถั่ว กูนึกว่ามึงเป็นกลางมาตลอดซะอีกอะ
กูเคยเป็นเว้ย แต่ที่กูสร้างสถานการณ์ปลุกอาถรรพ์ขึ้นมาต่อจากมึง ก็เพราะว่ากูไม่ต้องการให้เรื่องมันเงียบไปเฉยไง
ไอ้ถั่ว
เฮ้ยไอ้คัน ไอ้คันไอ้คัน ขอโทษด้วยคัน แต่กูต้องทำว่ะ เพื่อให้ทุกคนพูดความจริงออกมา
สิ่งที่มึงทำอ่ะ มันไม่ต่างจากที่ไอ้อักทำเลยนะเว้ย
กูรู้เว้ย แต่กูทนไม่ได้อ่ะ ที่อักกับไอ้อายอ่ะพอคบกันพวกมึงก็ช่วยกันปกปิดความผิดด้วยกันแบบเนี้ย มึงคิดว่าทำให้เรื่องมันเงียบไปแบบเนี้ย มันจะแก้ไขอะไรได้หรอวะ
มึงก็เลยทำให้กูกับไอ้อักเข้าใจผิดกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะคนที่เอาสมุดบันทึกของน้ากูไปมันก็คือมึง มึงไงถั่ว แต่พอกูกับไอ้อักปรับความเข้าใจกันได้ มึงก็เปลี่ยนเป้าหมายใหม่
ไปที่อาจารย์ชาดก
จริงๆกูเห็นตั้งแต่วันนั้นแล้วถั่ว วันที่มึงเอาสมุดบันทึกของน้ากูไปรวมกับกองการบ้านพวกนั้นน่ะ
หลังจากที่กูอ่านสมุดบันทึกของน้ามึงอะ กูก็มั่นใจเลยเว้ย ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังไอ้อักก็คืออาจารย์ชาดก กูก็เลยใช้ความแค้นของมึงให้เป็นประโยชน์
มึงทำทำไมมึงทำแบบนี้ทำไม
เฮ้ยไอ้ขานโห
ก่อนมันไม่ใช่มึงเลยนะเว้ย
เฮ้ยเว้ยตัวกูอะ ที่กูตัดสินใจทำแบบเนี้ย ก็มันเป็นทางเดียวเว้ยที่จะทำให้ทุกคนพูดความจริงออกมา ความจริงที่ทุกคนต้องยอมรับตรงกันให้ได้เท่านั้นเว้ย ไอ้เรื่องลับๆลวงๆเหี้ยพวกนี้มันจะได้ไม่เกิดขึ้นอีก
มึงเลิกสนใจคนอื่นสักแป๊บนึงได้ปะวะ สนใจเหี้ยอะไรนักหนา แล้วกูต้องทำไงกับมึง
มึงทำตามหน้าที่ของมึงไปไป
ถ้ากูบอก มึงก็
กูโอเค กูยอมรับผลที่กูทำเว้ย กูเลือกที่จะทำมันเอง กูรู้อยู่แล้ว
กูทำไม่ได้
มึงต้องทำให้ได้
ไอ้ถั่ว
กูไม่ชอบอะ ที่ไอปกปิดความผิดให้อักแบบเนี้ย มึงก็ไม่ต้องปกปิดความผิดให้กูไอ้คัน
กูเข้าใจแล้ว
เดี๋ยวกูกลับก่อนนะ แม่กูน่าจะนอนนานแล้วอะ
เดี๋ยว มึงเปลี่ยนไปขนาดนี้ได้ยังไงวะ
กูคงอายมั้ง ที่เห็นรุ่นน้องเขาเสียสละแล้วก็โดนคุกคามแบบเนี้ย กูว่า ทุกการเปลี่ยนแปลงอะ มันต้องมีคนเสียสละทั้งนั้นแล้ววะ ถ้าสิ่งที่กูทำผิดไป มันจะเปลี่ยนแปลงอะไรให้ดีขึ้นได้ กูว่ามันก็คุ้มนะ
คิดอะไรอยู่วะ?